เราเริ่มได้ยินเสียงกระซิบเรียกชื่อตัวเองเบาๆ ตอนกลางคืน แรกๆก็คิดว่าหูฝาดไปเองนั่นแหละ แต่พักหลังเสียงนั้นมันชัดขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีใครมายืนอยู่ข้างเตียงใกล้ๆ จนขนลุกซู่ บางทีมันก็ไม่ได้เรียกแค่ชื่อเรานะ แต่มันกลับเรียกชื่อคนอื่นที่เราไม่รู้จักด้วยซ้ำ น่ากลัวมาก คืนนั้นเรานอนไม่หลับ พลิกตัวไปมา จู่ๆเสียงเย็นๆก็กระซิบข้างหู เราอยู่ตรงนี้นะ ใกล้ๆเธอเลย ตัวเราแข็งทื่อไปหมด หันขวับไปมองทันที แต่ก็เห็นแค่ความมืด ไม่มีใครเลยในห้องนั้น ตั้งแต่นั้นมาเราก็ไม่เคยนอนหลับสนิทอีกเลย ไม่ว่าจะย้ายไปไหน เสียงนั้นก็ยังตามมา มันเหมือนจะบอกให้เรารู้ว่า มันอยู่กับเราเสมอ ไม่มีวันหายไปไหนได้เลย ผู้สนับสนุน เค เอ็ม เอ็ม ที เอช เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง